สวัสดีครับวันนี้เราก็มา
ขอบคุณจานแบรี่
โม power นะครับผมมาโมโมเสร็จแล้วแหละนะครับเออรีวิวให้ฟังนะครับ
หัวมากวันนี้ แม่นขอถือเพลงเนาะ
อันนี้เป็น power class D ขับซับนะครับ
คือจึงบาปที่สร้างสูบยา
นำมาโมนะครับแปลงขับให้มันขับเสียงกลางนะครับ
เข้ามา
เพื่อที่จะขับได้หลายๆดอกนะครับแล้วก็
ยาม ใจ ยามเห็นแม่ต้องน้ำตาไหล
ไม่ร้อนนะครับเล่นได้ทั้งวันนะครับ
ย้อนลูกชายคน
แรงกว่า เอบี นะครับ อันนี้เป็น
ให้ยากน้ำอยู่บ่เว้น
มือถือนะครับที่เปิดเพลงอยู่นะครับ
ใหญ่บ่เป็
อันนี้ก็ต่อตรงกับ
น จักที
power เลยนะครับไม่ได้ผ่านปีไม่ได้ปรับเสียงอะไรนะครับ
เห็นลูกให้บ้านเพิ่นดีแต่ชาตินี้
สายแลนนะครับที่ผม
ผลงานเพลงต่อไปฝากพิเศษทีมงานน้องมะนาวนะฮะ อยู่ใส่ก็ใส่ มะนาวหีเกี้ยวอยู่ใส่ เฮ็ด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 อ่ะแม่ครัวแม่ครัว โอ้ยแม่ครัวห่าวเถอะเนาะเป็นตำบักหุ่งจวดแท้ เฮ้ยเฮ้ย มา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  ได้ยินเสียงดังตึงตึงแอวกะหึงอยากบรรเลง อาการเป็นจังอยากเด้งซึ่งแอวเพลง แล้วเรา โยโยโย
ต่อจากแบตเตอรี่นะครับนี่มีคนถามว่าต่อจากแบตอะไรใช้แบตเตอรี่ก้อนเดียวนะครับ
บอกเข้าใจคือกันจักว่าแอวให้เป็นหยัง หรือว่าเป็นน้ำเส้นจังย้อนควายตำแต่ปีก่อนขอดูเอวแม่ครัวหน่อย เอวลันปัดลันปัดลันปัดโอ้เอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงเอวมันลันเฮ้เฮ้เสียงดัง ดังปัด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 เอวลันปัดลันปัดลันปัดอ้าเอวลันปัดลันปัดลันปัดเสียงเอวมันลันจ้าเสียงดัง ดังปัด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  เดียวสิไป
วันนี้ขอบคุณนะคะน้องหมิวด้วยนะคะ น้องหมิวหรือพี่หมิวก็ไม่รู้ ฝรั่งเนี่ยฝรั่งฝรั่งเล่า <laughs> ได้สีผมด้วยนะ
สวัสดีแปดร้อยแปดท่านนะคะ
กดไลค์กดแชร์ในเด้อพี่น้องเด้อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานนะคะ
รับตาไว้ผู้สาว
หอบใจโซโซมาวัดตะโกกราบหลวงพ่อรวย การเงินมันติด ชีวิตมันป่วย ตัวช่วยไม่มีเลยพ่อ
เดี๋ยวฟังแนวมิดโลบ้างนะ
ลูกมันคนจนขาดคนจริงใจความหมายไม่พอ นับวันยิ่งจนแท้นอ ขอพร
นี่
Guess who's back? Back again. Shady's back. Tell a friend. Guess who's back? Guess who's back?
เล่นได้ทุกแนวนะครับ
Guess who's back? Guess who's back? Guess who's back? Guess who's back?
โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอฝากไว้แค่นี้ครับ สวัสดีครับ